สวัสดี Welcome สู่ Minecraft ครับ วันนี้นะคะผมจะมาทำเป็น episode กันนะจ๊ะ คือผมจะสร้างเป็นอ่า episode เลยนะคะ คือผมจะสร้างเองหมดเลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะหันมาสนใจ Minecraft ให้ยิ่งขึ้นนะจ๊ะ กระโดดจะไป เขาบอกดูเหมือนว่า quest แล้วนะฮะ เราขอจะบอกว่าให้เรานะคะ สร้างบ้านนะคะ ตรงนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยว เรารับบทเป็นเคสมิคาสตอนน สะอึกมาก เขาบอกว่าตอนเช้านะคะ ให้เราหาเก็บอิฐนะคะ ตอนคือจะมีซอมบี้ สะอึกมากเลยค่ะ ซอมบี้มาคงสะอึกกว่านี้ โอเค เขาบอกว่าให้เอาหิน เอ้ย เดี๋ยวนะ เจ็บเจ็บเจ็บ เอาหินใส่ประมาณสักสิบก้อนนะคะ เราต้องหาสิบก้อนเลยนะคะ เดี๋ยวดิ สิบก้อน สิบก้อน โอเค โอเค แปด แปดแล้ว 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 เก้า สิบค่ะ ไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่มีอะไร สิบ สิบเอ็ด เอาสักยี่สิบก้อนกันเนาะ เออเออ ยี่สิบก้อนก็ได้ มา โอเค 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 เดี๋ยว โอ๊ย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 เจ็บ เจ็บหัวว่ะ เอาสักยี่สิบก้อนหรือสิบห้าก้อนดิ ยี่ ยี่สิบ ยี่สิบก้อนแล้วกันนะคะ เราจะหาว่าเราไม่ได้เข้าใจ โอ้สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็สิบแปด แล้วก็สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบ โอเค แค่นี้พอ อุ้ยเดี๋ยว ยังไม่ได้เก็บอิฐเลย เดี๋ยวแล้วอันนี้มันเก็บได้ปะวะ ไอ้เขาเรียก อุ้ย รู้สึกว่าเจ็บ อุ้ย จมน้ำเลยเห็นไหม ปวดหัว ปวด เอ่อ ปวดสมองแป๊บนึง ปวดจริงๆนะเนี่ย โอ้ย จะตายอยู่แล้ว Let it go มันเก็บได้วะอิฐเนี้ย สาธุขอให้เก็บได้ เก็บได้ ไม่ได้ว่ะ เอาแหละ โอเคนะ อ่า เราเก็บหินทรายมาได้แล้ว แต่เราไม่ต้องสร้างบ้านฮะ เราจะเก็บ อ่า อะไรสร้างหมู่บ้านนะจ๊ะ หมู่บ้านสำหรับ อ่า Minecraft นะคะ อ่า ไปหาที่สร้างแบบดีๆ อุ๊ย มือโดนนะคะ นั้นมันกระต่าย กระต่าย มันจะฆ่าแกอีบ้าเอ้ย มานี่นะ วัวน้อย จะวัวน้อย จะเจ้าจะหนีไปไหน ดูมันฉลาดนะเนี่ย วิ่งกันแม่ง อื้อหือ ทำอีตกเลย โอเค เราจะสร้างหมู่บ้านนะคะจ๊ะ อันนี้คือเราจะหนีหนีตัวรอดจากสปูสเปน ซื้อมาจากเพจสโตร์ราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทนะจ๊ะ โปรโมชั่นอยู่ก็ไปซื้อกันได้ มีฟรีด้วยอาจจะไม่ซื้อฟรี ฟรีมันจะค้างบ่อย ซื้อเนี้ยแหละไม่ค้าง ไม่แหลกด้วย แต่เล่นด้วยกันได้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะจ๊ะ แอดมาได้นะ เอ้ยเดี๋ยวนะ นี่ยังมันช่องเป็นอย่างนี้อะ โอเค นี่นี่เอาไว้ตรงนี้เลย เฮีย เดี๋ยว เอาแล้ว อิดอยู่ไหนอีกอันนึงอะ เฮ้ยต้องไปปล่อยไหนเนี่ย เอาแล้วอิดหาย จะทำไงได้ล่ะ ก็ต้อง one two three let it go ปุ่ง เลือดจะเพิ่มให้หรือเปล่าวะ เหมือน Minecraft ทั่วไป โอ้ มี มี มีส่งข้อความด้วยว่ะ เออ สงสัยเล่นด้วยกันได้ว่ะ แต่เราไม่เล่นเอง You love me see me cry เฮียอะไรแสด ร้องงี้น่ะไปฟังเอา นั่นมัน สวรรค์อยู่ด้านหน้า ดูเหมือนว่าเรา เออเรา เขาบอกว่าให้เรา โอ้ อย่า อย่าหาเงินเจ็บ เจ็บ หูภารกิจหาทรายก็ยังดำเนินต่อไป นั่นมันอะไรอะ ทราย ทราย อยู่บนภูเขานะ ซอมบี้จะมาไม่ได้ หนีตายจากซอมบี้ เดสตอ โอ้โห เดี๋ยว นั่นมัน เออ โอ้โห แล้วจะขึ้นไปยังไงวะปวดหัวเลย เขาบอกว่าให้ขึ้นนะหาที่ปีนเอา แต่ภารกิจก็ยังดำเนินต่อไปไม่มีเปลี่ยนแปลง อาหารจะหมดอยู่แล้วอะ โอ้โห เกือบตก เกือบตก ตกแล้วก็ขึ้นไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะ บางที่ก็ขึ้นได้ บางที่ก็ขึ้นไม่ได้ แต่ดีนะเรา เราเตรียมอิฐมา ในอยากได้เนี่ย เป็นไอ้หมอนรองนั่ง แต่มันเก็บหาอะไรไม่ได้ เก็บได้แต่อิฐมันน่าเบื่อเนี่ยเนาะ อุ๊ย โอเค คิดว่า คิดว่าเป็นหลุม อือหือ ภารกิจดำเนินต่อไปไม่มีสิ้นสุดนะคะ เสร็จกูแน่อีกกระต่าย ฮ่าฮ่าฮ่า กูจะเป็นยินดีเละซะเอง มา เขาบอกว่าถ้าเราจะต่อสู้นะ ควรใช้มือนะจ๊ะ อย่าหนีสิ กูหิวเขา กระต่ายนี่ที่มาก อือหือ กูขอสักตัวหนึ่งจะเอาไปกิน อ่า ตัวนู้นก็ได้ตัวเล็กก็ได้วะ โอเคโอเคโอเค อืม ดีมากค่ะเจ๊ ตามค่ะตามตาม อือหือ อยาก จะหนีไปไหนจะตามไปสุดขอบโลกไกลสุดขอบฟ้า เอาหลอกนี่หว่าฉลาดนะมึงอะ เดี๋ยวอยู่ไหนไม่ได้ ภารกิจฆ่ากระต่าย เพื่อล่าอาหาร เอ้ย ขนาดบนน้ำแข็งมึงยังวิ่งได้สบายสไตล์ชิวๆ ไม่ไม่อืมโอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่นี่นี่เสร็จกู เสร็จกู มา อุ้ย ไอกระต่ายกูขอเฮ้อะมึงไปเกิดใหม่ แล้วก็ขอให้สุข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  สุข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  อุ้ย ได้อะไรปะวะ ไม่มีเนื้อ โอ้โห ปวดหัวเลย ใช้สมองไงวะ เอาอะไรอาหารก็ยังดำเนินต่อไป อือหือ นั่นมันฟักทอง ไม่ใช่ฟักยู โอเคค่ะ โอเค ไม่ ไม่ โอเค yes นี่ ภารกิจก็คือ เอาฟักทอง หนูจะเอาฟักยูค่ะ ไม่เอาฟักทอง โอ้ยเป็นหัวอีกแล้ว วูบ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 โอเค เขาบอกฟักทองนี้ทำเป็นไฟได้นะคะ โอ้ยทำไมจะ โอ้ยจะเป็นลม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกครบค่ะ อือหืออุ้ย อย่าอย่าอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อย Lady go Lady go เฮ้ย โหเล่นอย่างนี้มันก็เบื่อเบื่อนะเนี่ยเนาะ โอเคจ้ะ ก็อัพ อัพ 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 กดตรงไหน เดี๋ยวนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ แตงแตงบายบายนะจ๊ะ เราจะไปสร้างหมู่บ้านกัน บ๊ายบาย